สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Poke Saga ครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ จะมารีวิวกิจกรรมครับ ตอนนี้มีกิจกรรมเข้ามาครับ กิจกรรมตู้ slot ครับ ก็จะลองสุ่มดูครับ ดูซิว่ามันจะคุ้มไหมครับ จะได้อะไรมั่งครับ เป็นไกด์นำทางสำหรับการตัดสินใจสำหรับน้องๆครับ ว่าจะสุ่มดีหรือเปล่าครับ เอาละครับ เตรียมตัวครับ สุ่มธรรมดาไม่ได้ครับ ต้องสิบครั้งครับ แปดร้อยแปดสิบเพชรครับ ดูซิว่าจะได้อะไรบ้าง ตืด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 โอ้โห สรุปครับ โคตรเจ๊งครับ คำเตือนเลยครับ ไม่สมควรสุ่มเป็นอย่างยิ่งครับ น้องๆ อย่าตกเป็นเหยื่อของตู้ slot ครับ ขอบอกเลยครับพี่เจ๊งครับ เป็นการตัดสินใจที่รู้สึกย่ำแย่มากครับ คำเตือนครับ อย่าสุ่มเด็ดขาดครับ ตู้ slot ห่วยแตกครับ เจ๊งสนิทเลยครับ เสียเพชรไปฟรีๆครับ ไม่ได้อะไรกลับมาเลย ได้แต่การ์ดโง่ๆ หีบโง่ๆครับ โอเคครับ ก็เป็นเหยื่อทดสอบให้ดูครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ